เดี๋ยวเราจะไปเอาหินกันนะครับ แรงมาเดิมครับ ไป
อุ้มขึ้นหน่อย อ่า ถูกนะ อ่ะ
เสียงเป็นยังไง
เอาอีกคลิปก่อน
ฮะ
ค่ะ
เสียงเป็นยังไง
ได้
เมื่อกี้เท่าไหร่
เป็นอะไร
เซฟแก้วหูค่ะ
2 ออก 4ครับ ดูวิธีการใส่เกียร์ของน้อง ดีด5แล้วครับปัส
เมื่อกี้ไปทำอะไรมา
ไปกันต่อค่ะ อืม
6แล้วครับ รอบขึ้นเร็วมากครับน้องแคทงงครับ
รอบเร็ว เร็วกว่าเดิมใช่ไหม
น้องแคทงงเลยเนี่ย อันนี้ผมทำให้น้องครับ ให้น้องขับได้แบบสบายๆแบบไม่ต้องเหนื่อย
สบายไหมนี่
เปลืองน้ำมันหนูไหมเนี่ย
ก็ลองดู
ก็มันพุ่งอ่ะ
มันพุ่งอ่ะ มันพุ่งอ่ะ เอาลองดูดิแต่
หนูไม่เป็น ไม่เป็น
เร็วๆ
หนูไม่เป็น
อิงอย่าอายว่ะ เวลานี้มันชอบโคกกันลิฟต์ด้วย
เอาไม่เคาะกันนะ
เออคอเล็บมันเป็นสามชาติ
แต่
มีอะทางไม่รู้ว่ามัน เราไปเอา อันไหนก่อนหินกับทราย
เอาหินก่อนค่ะหินใส่ลูกมัน
แล้วก็
ช่างแต่ตัว
ตกลงเอากี่ตันนี่10
ขอบคุณ
ต้องช่างแต่ไอ้ถ้าว่าเราใส่ตัวลูกก็ต้องช่างแต่ตัวลูกดิเนาะ
ตัน
ก็ช่างหมดเลยจะเป็นไร
ใช่
เอ้า น้ำหนักมันก็เยอะดิ
ไม่เยอะไม่เกี่ยว
ใช่ไหม
ไม่เกี่ยว
เอาช่างหมดเลยนี่นะ
ช่างหมดเลยเขาตัดออกอยู่แล้ว
เอาแล้วเวลา
เขาตัดออกอยู่แล้วน้ำหนักเราเข้าแค่ไหนเขาก็ตัดออกลบออก ทำไมโง่เธอล่ะ
เอาถ้าไปใส่นั้นมาแล้วอ่ะ
เอาไม่ก็ เอาก็จะไปใส่ทรายเอาตัวแม่มันไปใส่ทรายก็ต้องชั่งแต่ตัวลูก
ทรายใส่อยู่ไหน
ก็ใส่อยู่ของค่ะ
แม่ล่ะ
อ้าวก็ใส่แม่แม่ใส่ทรายลูกใส่หินต้องไปใส่หินอยู่โรงโม่ก่อน
ไอ้ลูกอ่ะ ต้องไปใส่หินอยู่โรงโม่
ใช่
แม่ใส่อยู่ไหน
ก็แม่ใส่อยู่เขาอังคาร
อยู่ร้านไอ้ก๊อฟนี่นะ กับไอ้ผู้ใหญ่ยามนี่นะ
จ้า
อ๋อว่าทรายอยู่ในบ้านเขา
ก็ไปเอาหินก่อนไง
ก็ไปเอาหินก่อนหนูถึงบอกว่าช่างแต่ตัวลูกก่อนช่างแต่ตัวลูก ตัวแม่ก็เอามาชั่งอยู่ในตาชั่งที่ใส่ทราย
เพลงผมมีแบบปีแบบปีแบบ เอาร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิ
ร้องไม่เป็น
แล้วเวลาลงเขาอะไรก็ลงคนเดียว
คนเดียว
โอ้แน่นอนนะ ขับคนเดียวด้วย ไม่มีคนเปลี่ยน
ไม่มีไม่มี
สุดยอดมากเลยเป็นผู้หญิงที่แบบ เกร่ง คันเร่งเป็นไงครับ
จม
ฮะ
คันเร่งจม
จม
<laughs>
ตัวนี้มี speed นะตัวเนี้ยนะ speed จะอยู่ตรงนู้น
ทำให้เนี่ย
เอา speed ไม่มี
มีนี่
speed อยู่นี่ลืมไป3 cc จะมี speed กันทุกคนทุกคัน แต่พ
ถ้าหนูกดมันจะเร็วกว่านี้ใช่ไหม
วงมาลัยเบี้ยวนั่นนะ ก็ลองกดดูว่ะ
ศูนย์ไม่ตรง มันไม่ตรง
ก็ลองกดดูว่ะ
รู้ขนาดนี้ก็เร็วเร็ว
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้70แล้ว
70ขึ้นเร็วกว่าเดิมไหมเอาความรู้สึกของแคท
มันขึ้นเร็ว
ขึ้นเร็ว
อืม
ทำไมน้องว่าเร็วอ่ะ
โอ้ย
ไหว
ไป
ในเจ๊จ๋าไปทำเล็บมาไหนดูหน่อยดิเฮ้ย
สาวแคทพาไปค่ะ
คัก อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกครับสองคนนี้ พูดเรื่องอะไรเสริมสวยไปซื้อกางเกงบ้างซื้อเสื้อผ้าบ้าง
ก็ผู้หญิงเนาะให้สวยเบิกมือค่ะ
พูดเขมรเป็นไหม
อาทิตย์หน้าเราก็จะเจอกันอีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
ไปถึงอาทิตย์หน้าหรอมั้ง
จะไปไหนอ่ะ
ไปเที่ยวค่ะ
ให้พี่พาไปไหม
ไม่จะไปสองคนกับพี่
ไป ตายแล้ว
สามคนกับเจ๊รัก
เวลาลงเขาใช้ชอบเบรกไหม
ใช่ค่ะ
เข้าทางไหนนี่โรงโม่
นี่ไงมาเอาหินตรงทรายตรงนี้ใช่ปะ
ถ้าหนูจะตอบก็ว่าทางที่มีถนนนะคะ
เอารถหนักมันเข้าทางนี้เอ้ยรถเปล่าเข้าทางนี้ได้
ใช่ค่ะแล้วก็รถหนักออกนู่น
แต่รถหนัก ต้องออกนู่น
ใช่
อ้อมไกลนะ
ใกล้แล้วรถหนัก มาโรงโม่เขาอังคารครับ บ้านเจริญสุข เอายิงล็อกคอไว้ทำไมอ่ะ
อ้าว เขาถอยอ่อนออกเขาไม่ดูหรอกเด็ก
นี่ ให้เจ๊จ๋าขับหน่อยดิลองให้เจ๊จ๋าขับหน่อยดิ
ไม่เอา
เจ๊จ๋ายังขับยังไม่เท่านี้เลยนะเนี่ย แค่แบบขับเหมือนผู้ชายมากเลยการออกตัวการรอบ โครงรอบเครื่องอะไรนี่คือ เหมือนผู้ชายอ่ะ
เขาขับบ่อย
ดูอะ จังหวะเกียร์ว่าเราจะต้องใช้เกียร์ไหน
มันขึ้นเร็วน่ะรอบขึ้นเร็วมาก
เอาแล้วไม่ดีบ่ ดีไหม ถ้าไม่ดีเดี๋ยวพี่จะเอาออก ให้เอาออกไหม
ไม่
ไม่มีอะไรครับผมไม่บอกด้วยว่าผมใส่อะไรให้น้อง แต่สำหรับน้องบอกว่าเร็วนะครับ เร็วกว่าเดิม
เดี๋ยวอันนี้เรา ปิดก่อน ลงก่อน
ไปแม่โซนไปกินได้ไหม
ส้มขี้แตก
เชิญแล้วไปเก็บแล้วก็เอาไปอบฟาง
ถ้าข้างนอกเนี่ยฟังเสียงเนี่ยเหมือนผู้ชายขับอะ ใครไม่รู้เนี่ย
ว่าถ้ามันฮ้อนเหมือนวันนั้นไปขับหกโลน่ะถ้าฮ้อนยังไง
อืม
เหยียบเล่นนี่นะ
ในฮอนยังไง ป้าดูขับในซอยวะดูอะ ดูเข้าไปวะ นี่เราเอามาเอาหินที่โรงโม่นะครับขอบคุณ FC ทุกท่านขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนครับที่ร่วมบริจาค ซื้ออิฐหินปูนทรายใส่รถน้องแคทนะครับ สุดยอดมากๆขอบคุณ FC ทุกท่านครับ
ดูรถให้หนูหน่อยค่ะมีไหม
ซ้ายซ้ายบ้าง
ไม่มี
มีรถเรากำลังจะผ่าน
เร็วจริงเร็วรอบเร็วรอบเร็ว เร็วมากเร็วขึ้นเร็ว
ดูสาวๆปากแดง ถ้าปากไม่แดงเขาเข้ากล้องไม่ได้
ไม่มีแรง
ไม่มีแรงขับ
โอ้
เขารู้อีกใช่ไหม
ดีใส่คนแก่
อันนี้ปู่
อ๋อปู่
ปู
ปู่ย่าตายาย
ถึงโลโม่แล้ว
ถึงแล้วครับ
เดี๋ยวไม่ต้องเอาถึง10 ตันหรอก มันเยอะไป
เอาอย่างละ10 ตันเนาะ
อย่างละ10 ตัน
คือแต่ช่างเลย
แล้วทรายเอาที่ไหน
อ้าวหนูบอกพี่ไปหลายครั้งแล้วนะ
เอาที่นู่น
เออ
เดี๋ยวให้ฝุ่นมันไปก่อน
ทำไมอ่ะ
ฝุ่นจะเข้ารถ
โน อิสิริ
อิสริอีฮาเนี่ย
ไอคิว 10 ตันนะ34
3-40 ตัน ลงไปแล้ว
เต็งหนึ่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 ง โรงโม่เขาก็จำได้แล้วครับว่าเป็นน้องแคท สุดยอดมากเลยอู้ดูรถนี้ ใส่หินด้วย มาแล้วจ้า เดินมาอย่างมั่นใจเลย
ต้องขึ้น ตาช่างตัวนี้ใช่ไหม
มันจะยิ้มมันก็ไม่ยิ้มนะ กี่ตัน
เชิญค่ะ
10ค่ะ
ถ้าเกินล่ะ
ถ้าเกินก็เป็น4
ไม่เป็นไร ถ้าเกินก็เราก็ต้องจ่ายอยู่ดีแหละ
โอ้ย
อีกอะ
เดี๋ยวนี้ก็จะพูดนะ
ไม่ได้ค่ะ
แดดส
ไปแล้วค่ะ
ไปได้ค่ะ
แล้วเขาจะพูดยังไง
เออน่ะเดี๋ยวมันก็จะพูด
พูดกับมันดูดิ
ไปได้ค่ะ
นี่เห็นไหมจะพูดละ
เฮ้ยคือเสียงบ่มี
ฮัลโหลฮัลโหล
โลเบิงเอิญมันเบิง
โหลโหล
เลอะ
ถามมันดูดิว่าจะไปได้ตอนไหนถามดู
ไปได้ตอนไหนคะ
โหลโหลโหล
ถามมันดู
ไปได้ตอนไหนคะ
ไปไหน
เออไปได้
ไปเอาหินค่ะ
ไปได้ค่ะ
ไปได้แค่
ไปได้ค่ะ ไปได้
โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับถึงโรงโม่แล้ว โอเคครับบ๊ายบายบายบาย
ไป ต้องไปบอก รถตักด้วย